ไอ้ไอ้ไก่ไอ้ไก่เดี๋ยวตัวรอเดี๋ยวตัว สวัสดีครับ
เดี๋ยว
ยินดีต้อนรับสู่ The Mimic พี่ได้ป่ะ free hug เขาบอกว่ากอดฟรีว่ะ <laughs> ก็กอดฟรีไอ้ไก่อะ ฮัลโหล
นะโดนลักพาตัว
เฮ้ยหายไปไหนหมดอะ
ฮะ
อ๋ออ๋อตกใจหมดเลย
โดนลักพาตัวเพื่อน
เอ้าหาย
Follow me ตามมา ตามมาน้อง น้องตามมาน้องแต่งเต็มกว่าพี่อีกนะน้อง <laughs> น้อง
ไม่รู้ว่ากู
น้องน้อง
ไม่ไงกูกูเอากูเอาอุดหนุนสามห้า ห้าห้าโลบาร์ไอ้เหี้ยอุดหนุนเสื้อมาใส่แล้วไอ้เหี้ย
ใครวะ
เกลียด เกลียดไอ้เหี้ยกูเกลียดแล้วไง
ตามมาน้องไม่มีอะไรน่ากลัวไม่มีอะไรน่ากลัว
เออเออ
แน่นอน
เร็ว
ไม่มีอะไร
ทีมือ
แบบผีไม่มีอะไรน่ากลัวกูว่ามันก็ไม่มันก็มันก็เหี้ยเกินไปนะไอ้สัตว์
ไม่มีน่ากลัวแน่ไม่มีอะไรน่ากลัวแน่ท่านผู้ชม ไม่มีการกรีดร้องแน่ไม่ต้องห่วงกระจับเฟซมา แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะไปปิดเฟซก่อน ไอ้ไกด์อยู่ไหนเอาจริงๆนะเนี่ยลืมห้องแล้วเนี่ยมันอยู่ไหน
กดคลิกดิเพื่อน
ไง
ฮะ
กูไม่ลืมอยู่คนเดียวกูไม่ลืมกับไกด์อยู่คนสองคนมั้ง
ไหนไหน โอ้ อู้แต่ก่อนกด E
มัน รู้สึกมัน
รู้สึกหัวโบราณเลย
มันต้อง ไม่มันนี่มั้ง
น้องน้องหยุดวิ่งน้องอยู่ไหนหันโน่น
อยู่นี่
น้องเขาตามกูมาเลยควาย
อยู่กูเนี่ย
อ๋ออ๋อ ไม่ไม่เดี๋ยวนำเดี๋ยวนำมันไม่มีอะไรน่ากลัวอย่างที่คิดหรอก
เออนั่นแหละ
เปิดประตูแบบแฮร์รี่พอตเตอร์ เอ้ยฟังฟอฟังฟอ
เฮ้ย เราเราต้องไปด้านขวานะ เราเราต้องไปด้านขวานะ ตอนตอนเข้าห้องนะ
มัน
นักเก็ตไก่เหรอจำอะไรไม่ค่อยได้นะ แถมอัดไว้ด้วยก็ลืมไปหมดแล้วนะอืมท่านผู้ชมผมไม่ได้อัดนี้ไว้อัดอัดแล้วลงไว้ผมอัดแล้วลบทิ้งเลย
โอ้ยเหี้ยมันดองทุกคน
อืมอืม มันไม่มีอะไรน่ากลัวอย่างที่คิดหรอก เฮ้ยน้องหาย อ้อ
เข้ามากันเยอะเข้ามา
อยู่นี่
เฮ้ย
กันเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกปิดเฟซยังไม่ได้ปิดเฟซแป๊บนึงไปปิดเฟซก่อนเดี๋ยวว่า ปิดประตูได้มีมีมารยาท
จะหนีไม่ได้ดิเหี้ย
ไม่เป็นไรอะสนามกว้างกันสักขนาดนี้อะนะ
ไอ้ผีวิ่งเร็วมากเลยนะเมย์เล่นจบได้ไงไม่รู้
อันนี้โนมโฮ
ใจมันมันมันต้องมี speedrun ด้วย
เสียงอะไร
เฮ้ยเหี้ย
ดูให้น้องดูรูปมันดิ
อู้อู้เราเคยเห็นนั้นกันมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดหรอก
ก็เหี้ยละ คิดใครวะ
สำเนียงคล้ายพี่บูม <laughs> แฟนคลับพี่บูมที่แท้ทรู ก็อันเนี้ยไม่อ่ะ จากน้อง เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ไก่หาย
กูอยู่นี่ไง
อยู่ไหนอยู่ไหนพูดพูดได้ไม่ชัดแล้วนะ น้อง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 กอดฟรีเฮ้ยชิต น้องวิ่งเฮ้ยเย้
เชื่อเลยไอ้เหี้ยถ้าเราบางเนี้ย
มันน่ากลัวเจอตอนนี้
มันคือสติ
เฮ้ยสุดเลย
มันน่ากลัวตรงนี้เว้ย
แปดฟุตแปดฟุต ไปไปไม่อยู่อ่ะไม่อยู่อ่ะทิ้ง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 
ไปละ
ไม่อยู่แล้ว
ไปแล้ว
Open the door now Open the door น้องน้องไอ้เชี่ย อืออืออือ ไม่เห็นน่ากลัวเลยแล้ว
ไม่กินมันเลยนะ ยังไม่กันหมดเลย ไม่ไม่คิดชีวิตกันเลย
เอ้ย เอ้ยเอาเอาไปเอาไป
ฉันยังไม่วาร์ปเลยฉันมันยังไม่วาร์ปเลยเพื่อน
ยังไม่บอก เออไม่น้ำอืมอืม คนอื่นน่ะ
รอรอรอรีโอเดอร์น้องก็อยู่กับกู
เงาอะไรเนี่ย
น้องก็อยู่กับกู
แล้วทำไมมันมืดจัง
เคลียร์หน้ามาดิไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เงยหน้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลอยก่อนเออมา
เดินมาเดินมาเดี๋ยวกูนำเองไอ้เหี้ยรู้ว่ากูโดน jump scare กูโดน
อย่านำนะ
jump scare เดิมไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้มองมองอะไรไม่เห็นเลย
กูก็ตัวด้วยไอ้เหี้ย
โอเคโอเคเห็นแล้ว
น้อยใจ
เมาส์ขยับทีหมุนติ้วสามารถ
ดิว
เฮ้ย เฮ้ยเร็ว
เอาเอากุญแจฟาดหน้าแม่กูเหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่
แม่มึงเหรอ นั่นแหละ
อู้แม่สวัสดี สัตว์ตกใจ ถึงถึงจำสแกยังไม่มายังตกใจก่อนในประตูทำไมประตูสีแดงกูจำไม่ได้แล้วจำไม่ได้ทุกอย่างเลย
โอ้เราไปเที่ยวโอกินาว่าแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงนะขนลุก
เราเปิดสุด
เออน้องน้อง
ย้ายจะแกรอบนี้น้อง ไอ้กบ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย เชื่อไหมไอ้เหี้ย
น้องน้องไม่ต้องกลัวแถวนี้มีบะหมี่ให้กิน
อัพแพดมาว่า
บะหมี่โหน่ง
เร็วไหม
มันเป็นซุปกระโหลกหมา
ไป
เออไม่เห็นน่ากลัวอย่างที่คิดหรอกนะอืม เมื่อกี้ก็แค่ reaction เนาะอืม แค่ reaction อะ เนี่ยเนี่ยอืมไม่กลัวหรอกอืม
จริง
ขนลุกสู้เลย
แต่ขนลุกนะอืม
ไปนะจำทางได้ไปละ
เฮ้ยจริงอะไอ้หนุ่ม
ไปแล้วไปแล้ว ไปละ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งคนอื่นมาเลยเหรอตามมาคิมอนเพื่อน
บ๊ายบายเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูนี่ให้ กุญแจให้
ไม่ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดหรอกอืม เสียงเฮียวะ ช่วยสิเฮ้ยเฮ้ยเฮียวะอู้อู้
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกับน้องเขาไปแล้ว
ไอ้ล่อไม่ไม่ล่อไม่ล่อเขามาแต่กูทอไปล่อเธอ
ไม่
ไม่ไม่ไม่มันเดินเลี้ยวมาพอดี อืมไม่
ฝาก
ไม่เห็นน่ากลัวอย่างที่คิดเลย เฮ้ยไอ้แค่มันตามไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ตามกู
ใคร
ตามผมมา
โอ้ยลงกลุ่มผมไว้นะอืมมันน่ากลัวอย่างที่คิดไว้แท้ๆทั้งนั้นที่คิดว่ามันไม่น่ากลัวมันก็น่ากลัวเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตกใจเสียงเลย ดอนดอนแล้วมันไม่น่ากลัวนะอืมไม่น่ากลัวอย่างที่คิดไว้อืมอืม
อันนี้ นะครับกลับที่เดิม
ไอ้ไก่อยู่ไหน
โอเคที่ทางตัด
ไอ้ไก่ไอ้เหี้ยพาม ทางนี้เพื่อน
เลี้ยวออกนี่
คนอื่นนะเอาตามมาแล้ว
เลี้ยวนี่
ไงต่อ
ตามมาตามมาทางนี้
ไปนั่งขวาไหม
ภาพจำยังชัดเจน
ตามมาดิ
เหมือนเดิมทุกอย่าง <laughs> เริ่มจำยังชัดเจน
มาดิ
ไอ้ไก่ รวมกลุ่มกันเข้าไว้ใช่ป่ะคนนึงหันหลังมองนะ
มาแล้วกูนำก่อนมันรอนี่นะ
ถ้ากูวิ่งตามคือวิ่งนะ <laughs> วิ่งนะ
ไอ้น้องกูไปไหนเนี่ย
น้องน้อง อีโอ อ๋อตามมา ไอ้ไก่อะ ไอ้ไก่
น้องเจอน้องแล้ว
เฮลเฮล
จะรอมึงที่ที่ท่าน้ำเลยเสร็จ ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้มันเลี้ยวซ้ายไปอืม อืมมันมาแล้วหนีหนีหนีเดี๋ยวตัวรอดทีนี้
กูอยู่แล้วนะออก ไม่ตกใจไอ้สัส
เฮลเฮล
ขวัญอ่อนหมดแล้วขวัญอ่อนหมดเลยสัตว์
คนลุก
ขนลุกขนพองหมดไอ้
มันไปแล้วมันไปแล้วอีโออยู่ไหม
หาย
อย่านะอย่านะเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่ห้อง safe zone หรือ safe zone
กูออกมาแล้วขอโชคดีพวกมึง
อีน้องอีน้อง น้อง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 แตกน้องแตก
อีหลาแตกแล้ว
ไม่นะ
อีหลาแตกแล้ว
ต้องต้องไปรับน้อง อย่าแตก เฮ้ยเหี้ย
ตกใจเหี้ยอะไร
ไอ้ไอ้ไก่ไอ้ไก่เดี๋ยวตัวรอเดี๋ยวตัว
ใครใคร
ไอ้เหี้ย
งงอยู่ไอ้เหี้ย โดนแดกต่อหน้ากูแล้วกูไม่โดนแดก
ไม่ไหวอ่ะ
น้องไปเลย
น้องน้องอยู่ไหน
คือบ้านนี่นะ
แกหายมึงมึงไอ้เลโอกูแกทำอะไรอะ
น้องมัน
แชร์อยู่กู
มิดมิดดาม
แม่งมิดคอกูเลยแม่งบีบคอกูตายเลยเฮีย
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ย
จากมึงเลี้ยวไปแล้วกูกำลังเลี้ยวแล้วผีมันตามตูดมึงอยู่แล้วกูเลี้ยวสวนกับผีไปเมื่อกี้แต่ไม่ตาย
ไปเลยไหม
แต่กูจุก
อ่าโอเคโอเค
เอ้า เออโอเคเฮีย
แปลว่ามีคนเข้าอะทำไมไม่เข้ากันตั้งแต่แรกวะอยู่อยู่มันเป็นอย่างนี้ มึงปล่อยให้ทองมาทำไมอุ้ยเอาน้องก่อนน้องน้องน้องอดช้านะ
เฮ้ยน้องแม่งบินไปเฮียสุด
สุดไหน
นี่ Jesus น้อง
เด็ก เขาเขาลอยหล่นมาจากท้องฟ้า หยุดหยุดวิ่งเป็นดีมได้สิ
ตื้อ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 
ไม่นะ
ตกใจอะตกใจวะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เริ่มพูดไม่ชัดแล้วลิ้นลิ้นพันลิ้นว่า
ตกใจยัดแม่ คนรู้คนพอหมด
เฮ้ย chapter หนึ่งรู้ว่าตัวเองจำไม่ได้แต่ทำไมต้องเล่นวะ ไกด์เพื่อนมึงอะ
ไม่ใช่เพื่อนกู
เอาเอาหายไปแล้ว
เชี่ยกูโดนก่อนเลยกูโดนยำก่อนเลยตอนเนี้ย
มีกุญแจเลย
Take to the farmer คุยกับ farmer
ไอซีอยู่ ไอซิน
ไอซิน
ไอซินอยู่
ถ้าจำได้ในบ้านมีกุญแจใช่ไหมกุญแจ
จะเปิดบ้านอีโมไอสัตว์
หีบ
ไอผีอีโมไอผีอีโมอ่ะจำได้ป่ะ
เฮ้ย น้องเขาเขากำลังคุยกับชาวบ้านอยู่ไปเอากุญแจเร็ว
อู้อู้
จะแม่ขวัญเอ้ยขวัญมา เจอผีอีกแล้วกูยังกูกลัวผีเรื่องจะเล่น
ผมจะแปลซับไปใต้นะ ใต้ดิ
ซับ
ดินพัน
ซับที่กูคุยกัน
ลิ้นพัน
ซับที่กูคุยกันนะ
ลิ้นพันไปหมดแล้วไม่ต้องแปลหรอก I don't know how much how much how much ไปสคริปต์อย่างรวดเร็ว น้องหายอ๋อสวัสดี
ไอซีนตามมาตามมา
ขวาร้ายซ้ายดีไปไหน
ทาง
ทำไมมันตัดสินใจเลือกกันง่ายกันจัง
ไอหมูก่อน
ไอ้ไก่อยู่ไหน
เอาละบ๊ายบาย
อ๋อไอ้ไก่ทิ้งกูเออกูคนเดียวก็ทิ้งกูหมดเลย
กูน่าจะกูน่าจะตัดเสียงไว้นะไอ้สัตว์ตอนกูร้องอะไรเงี้ยน่าจะเฮี้ยสุดในกลุ่มแล้วกูตอนนี้ถ้ากูร้อง
เข้าไปในบ้าน หัวหัว เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย เฮี้ยเจ็บแม่แม่กูโดนหมดเลยคุย
ทำไมคนอื่นเขาไม่ตกใจกันเลยทำไมกูตกใจอยู่ดี
โดนกระยก
กูไม่โดนเมื่อกี้
อู้อู้อู้
โดนไง
กูก็โดนไง ไอ้ไก่อยู่ไหน
แกอยู่ไหนวะ
กูกูอยู่อีกซอยนึง
กลัวกลัวกลัว น้องน้องน้องระวังนะน้องผีกิ้งกือ
มีหุ่นเวนะ
กิ้งกือแม่งอะพี่หุ่น
กิ้งกือ
กิ้งกือแม่งหุ่นไอ้สัตว์
ระวังน้องไมกี้
หุ่น หุ่นแม่งจะรูดหัวผมผมไอ้เหี้ย
ตามมาไมกี้ไม่ต้องกลัวน้องวิ่งวิ่งผ่านมาอย่าหันกลับไปมองไม่งั้นมันจะ จับมึงกลายเป็นรูปปั้นได้
ผีแม่งรูดหัวผมผม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตัวนี้เดินได้
ให้มันเดินได้มันบาง
เออ ไม่ไม่ไม่อ๋อห้องหลอนไปเอง เห็นเค้กเงาก็หลอนเออนี่ ไม่มีอะตอนนี้น้องเขาโคตรระแวงหุ่นเลยมึงเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเดินได้
มันเด็ก
ฮัลโหลเพื่อนเราถึงแล้ว
แล้วน้องเดินได้ไงแล้วผีมันเดินได้ไงไปไปไม่ได้ไม่ใช่เหรอแพทเก่ามันมันเดินไม่ได้เหรอตรงนี้อะ
เดินได้หมดเลย
เดี๋ยวมึงไม่บอก
โอ้ยจำได้
เดี๋ยว แล้วใครจะไปตามหาน้อง ที่แน่ๆกูจะไม่กลับไปทางเดิม
ใครกุญแจบ้างใครมีกุญแจบ้าง
มีมี
กูอีกแล้ว
ทิ้งทิ้งทิ้งน้องทิ้งน้องกันหมดเลย
อะไรก็กู
แล้วฝั่งซ้ายมีอะไรบ้าง
ไม่มีไม่มีอะไร
มันเดินได้หมดก็แปลกก็ไกลจำไม่ได้เหรอตอนนั้นแพทเก่าอ่ะมันเดินแค่ตัวเดียวเองไม่ใช่หรอ
มันเดินได้หมด มันเดินโอ้มันเดินหลายตัวเลยแต่เราแค่เดินผ่านไกลไอเรียมันเฉย
ไม่อะกูเดินถูเว้ยเมื่อกี้เดินถู ตรงนี้ตรงนี้ครับเพราะว่าคลิปมันมันตัดมันมันตัดอะพื้นที่เต็มเหรอเนาะอืมก็ตอนนี้
อีโม เอาแป๊กปีไปมาเอาแป๊กปีไปมา
จากสี่ จากสี่คนเหลือสองคนเนาะเนาะ <laughs> อันนั้นก็เป็น
เอาแป๊กปีไปมาเอาแป๊กปีไปมา
ปีเตอร์พาร์เกอร์ แล้วก็หันมามองพร้อมกันสามรอบเลย
แป๊กปีไป เอาแป๊กปีไปมาเหรอ
เราก็จะแบบ The Dream
ไม่กูไม่แล้วไอ้เหี้ยหลังจากหลังจากที่น่าจะไม่แล้วนะเพื่อน
มีกุญแจไหม โอเค
ไอ้ฟ้าเด็กขี้
กูไม่ไม่ได้พกมา
เข้ากันเลย
ความจริงอะ
อยู่เปิดเลย
ไนท์ความจริงอะ ถ้านายยังทนเล่นต่อไปอะไนท์หนักแน่เพราะว่ามันมีผีที่วิ่งไวกว่านั้นอีก
ตึกตึกตึกแล้วเสียงเดินใกล้เหี้ยกว่าเดิมอีกเยอะเลยเสียงเดินในหนมีผลด้วยเสียงเดินมีผลต่อการวิ่ง
จะ จำ นายจำตัวสูงได้ไหมนาย
มันจะมีเวอร์ชันคานด้วยนะ
จูออนนี่
ก็เดี๋ยวผมต้องไปกิน ก่อน
โอเคโอเคเสียงมันจะตึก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 โยโยเยเยเฮ้ยเหี้ย
ก็ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ อย่าลืม ก็ติดตามให้คนด้วยนะ
ว่าอีกแล้วนะ มึงเอาอีกแล้วมึงมึงดิมึงลืมได้ไงอ่ะพี่บ่าว
ไมค์ เมากระเด็นนะเมากูกระเด็นนะเมื่อกี้ เมากระเด็นไอ้สัส
เสียงนึกโคตรพักใจเลยเสียงนึกโคตรพักใจ
ไม่เสร็จแล้วนะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะพี่
เก๋เก๋เก๋ รู้ว่าคลิปมันตัดก็แล้วก็นอบนั้นรอบหนึ่งแล้วก็กลับมาเล่นใหม่ ไม่น่าเชื่อกูก็ต้องตกใจ ตกใจแองไหมเมื่อกี้ ไม่รู้ว่ารู้แค่เมาส์กูกระเด็นนะไอ้ไอ้ สปีดัน
โอ้โอ้ไปไป
ไอ้เชี่ยใจกูเต้นแบบ
เชี่ยแล้วเนี่ยสัตว์ วนชินได้แล้วนะพี่บ้าวมึงชินได้แล้วเพื่อน
ไม่ไม่ตรงนี้กูไม่ได้เข้าของมึงไงกูเอง ใครไปถึงลิฟต์ก่อนชนะ เข้าใจนะ
กลัวไม่ไหวเฮียแล้วเราจะทั้งคู่เฮียไม่ถึงวันนี้
ถึงอยู่แล้ว
เพื่อน เจ็บเดิม ตรงไปเลี้ยวซ้าย
แหม่ตามมา
เลี้ยว
โอ้ยฉันไม่ไหวแล้ว กลัวจริง
ไม่มีหรอกมั้ง ไม่หรอกเรามากันสองคนนะเพื่อน มันก็น่าจะลดบัฟผีน่ะ
ๆเหมือนเราเดินวนเลยปะ
ไก่เชี่ยดูไม่น่าตีอะ แกต้องหยุดแกต้องหยุด
ปะ ไกด์นำไอ้เหี้ยกลัวกลัว
โอ้ยเหี้ยแล้วกูโดนแดกก่อนดิ
ก็เหี้ยคนหนังสุดจะโดนก่อนถ้ามันมาด้านหลังนะ ตรงไปก็ซ้ายใช่ปะ
เออนั่นแหละ
ถ้ามันมาขวา
ก็เดินกลับดิเหี้ยเหี้ยเดินไปเยอะเลย เฮ้ย ตกใจ เดี๋ยวเรือไหนต่อเพื่อน
ขวา
ฟังเสียงกันไหม เก่งรอแล้วไอ้เหี้ยเก่งนิ้วรอละพร้อมสะบัดเมาหายอะไรกูอะ
กูไม่รู้อ่ะกูเหงื่อเหงื่อแซบเมาส์อ่ะ
ไหนต่อเพื่อน
ตรงตรง ตันแล้วก็ขวา
มันมีอีกตัวนึงแล้วเว้ย
ใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวไหน
ซ้าย ทางนี้ตันตรงไป ไอ้เฮียไกด์อย่าบอกนะมันอยู่หลังเรา
แล้วมันอยู่หลังเรา
ไอ้เชี่ยมันไม่บอกวะ
เฮ้ยมันจะมาแล้ว
โอเค
มาเฉย
เสียดายนะครับคลิปที่อัดไปตอนนี้มันสุดแล้วแต่แต่ตอน แต่ผมผมต้องเอามาอัดใหม่เพราะว่า เพราะว่ามันมันคลิปมันตัดพื้นที่เต็มอย่างที่บอกไป <laughs> ผมลืมไปหมดแล้วว่าผมพูดอะไรไปตอนนี้
เจอสองดีเทลค่อนข้างใหญ่ว่าน่าจะอ่านนานอยู่นะ
ใช่ใช่
ตกใจเหี้ยอะไรไม่มีผีแล้วเว้ย
เกือบ ประตูเปิด ไม่ว่ากูกูไม่ไหวกูรู้สึกจุกหน้าอกมากๆเลย ไกด์
ฮะ โอ้ยเหี้ย เช็ดเจ้าสองนะสัตว์เฮ้ยไม่ยังมีเสียงตามมาอีก เลย
End of <laughs> อย่าอย่าวิ่งมานะมึงอย่าวิ่งมานะ End of chapter หนึ่งครับขอจบ chapter หนึ่งไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผมไปครับผมไม่อยู่แล้วบาย
เฮ้ยไม่วิ่งมาไอ้เหี้ยหยอกหยอก
อีก็เฮีย